วันนี้พามาดูต้นกล้าอีกนะคะคุณผู้ชม ถ้านับจากวันที่เราปักเมล็ดลงฟองน้ำครบหนึ่งวันแล้วนะคะ วันนี้ก็วันที่ห้าของต้นกล้าแล้วนะคะคุณผู้ชม ก็มีลักษณะยืดขึ้นประมาณหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้ถือว่าใช้ได้นะคะคุณผู้ชม นี่ นะคะ ก็ ในเรื่องของการให้ต้นกล้ารับแสงนะคะคุณผู้ชม ถ้าเมล็ดน่ะเริ่มงอกขึ้นมาประมาณนึงเริ่มเห็นใบแล้วอะไรประมาณนี้เราควรที่จะเอาออกรับแสงได้นะคะคุณผู้ชม ถ้าเราไม่เอาออกรับแสงนะคะ มันก็จะทำให้ต้นกล้ายืดนะคะคุณผู้ชม จะทำให้ต้นกล้ายืด นะคะ แต่ว่าถ้าเรายืดสักหนึ่งวันเนี่ยสังเกตว่าหนึ่งวันต้นกล้ายืดมากแล้วนะคะคุณผู้ชม ถ้าเราเอาออกแดดหรือว่าเอาออกรับแสงเนี่ยก็ยังทันนะคะ แต่ว่าถ้าเรายังเอาไว้ในร่มต่อไปนะคะ อีกสัก สองสาม วันต้นกล้าจะยืดมากๆนะคะ แล้วก็มันจะต้นมันก็จะเอ็น เอ็นพอโตมามันก็จะล้มง่ายนะคะคุณผู้ชม แต่ถามว่าปลูกได้ไหมก็ปลูกได้นะคะคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าให้พอดีนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใบก็ยืดขึ้นมาจากฟองน้ำนะคะ ประมาณ ครึ่งเซนนะคะคุณผู้ชม ครึ่งเซนใช้ได้นะคะ ครึ่งเซนใช้ได้นะคะ นี่ นะคะเนี่ยเห็นไหมคะ ถ้าเป็นจุดดำๆแบบนี้สังเกตเห็นหรือเปล่า ถ้าเป็นจุดดำๆแบบนี้ก็คือ ถ้าเราเอาอ่าฐานเนี้ยออกฟองน้ำแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีใบ ยังมีใบ เอ่อ ยังมีเปลือกเมล็ดหุ้มอยู่นะคะ หุ้มเปลือกหุ้มเมล็ดยังไม่ออกเนี่ย มันก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะคุณผู้ชม ก็คือพวกที่ไม่เป็นก็คือเปลือกมันหลุดออกไปก่อนแล้วนะคะ มันก็เลยไม่เป็นก็มีพวกนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหม เป็นปลายของใบจุดดำๆแบบนี้นะคะ ไม่ใช่โรคอะไรนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เป็นเพราะว่าเปลือกที่หุ้มหุ้มเมล็ดหรือว่าหุ้มส่วนใบอยู่ตอนนั้นที่เราออกรับแสงนะคะ มันยังไม่หลุดออกนะคะ เหมือนตัวนี้นี่ นี่เห็นไหมคะ มันยังไม่หลุดออก ตัวนี้เป็นปัญหาไหมอ่ะตัวนี้ไม่เป็นปัญหานะคะ คุณผู้ชมก็ดีไปนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบใบจุดๆแบบนี้เนาะ จุดๆเล็กๆแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าเปลือก มันออกไม่หมดแค่นั้นเองนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็เลี้ยงต่อไปได้เลย เดี๋ยวพวกนี้มันก็จะอยู่ใบล่างแล้วมันก็จะ อ่า เหี่ยวแห้งออกไปเองนะคะ คุณผู้ชม มันก็จะแตกยอดใหม่ออกมานะคะ รอบนี้ก็จะเหมือนเดิมนะคะ โบก็พอเป็น Green Oak แล้วก็ Green Cos นะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าที่สวนโบน่ะก็จะขายดีเป็น เป็นมีสาม มีสามอย่างนะคะ ก็จะมีเป็น Cos มี Green Oak แล้วก็เป็น Green ปัตตาเวียนะคะ ที่ ขายดีนะคะคุณผู้ชมก็คือแล้วก็มันปลูกง่ายด้วยนะคะมันเป็นพุ่มนะคะประเภทพวกเลดพวกเลดน่ะไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะที่สวนโบลูกค้าไม่ค่อยชอบเพราะว่าสีมันสีมันอาจจะไม่ค่อยน่ากินนะคะสีคนอาจจะไม่ชอบสีมันนะคะมันไม่เขียวอะไรประมาณนี้นะคะกลัว กลัวว่ามันจะขมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าเป็นประเภทเรดเนี่ยโบก็จะชอบเป็นเรดโอ๊กนะคะเพราะว่ามันก็จะแดงเฉพาะส่วนที่ได้รับแดดนะคะคุณผู้ชมส่วนที่อยู่ในก้านๆของเขาเนี่ยมันก็จะเขียวแล้วก็กรอบฉ่ำเหมือนกันนะคะอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม กลับมาที่ต้นกล้าของเรานะคะคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยก็แบบงงว่าเนี่ยจะนับ อายุของผักยังไงนะคะคุณผู้ชมก็คือเราสามารถที่จะ นับ ได้สองแบบนะคะส่วนตัวโบน่ะนับสองแบบนะคะคุณผู้ชมมันก็แล้วแต่ว่า ช่วงนั้นน่ะนึกอะไรออกนะคะคุณผู้ชม นะคะก็จะมีเป็นแบบถ้าโบเพาะในเป็นแบบ ในกล่องบ่มในกล่องพลาสติกก่อนบ่มเมล็ดในกล่องพลาสติกก่อนนะคะคุณผู้ชมประมาณสองวันเนาะวันไหนที่โบเอา ปักลงฟองน้ำนะคะแล้วก็ออกรับแสงอันนั้นโบก็จะนับเป็นวันที่หนึ่งเลยนะคะคุณผู้ชม หรือการปักเมล็ดลงแบบนี้นะคะในในฟองน้ำโดยตรงเนี่ย โบก็จะนับตั้งแต่วันที่ครบหนึ่งวันก็คือปักเมล็ดลงฟองน้ำเลยนะคะหรือว่าเราจะนับวันที่ออกแดดวันแรกก็ได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม อันนี้เราไม่ต้องไปแบบไปไปใส่ใจมันมากหรือว่าเอามันเป็นประเด็นสำคัญในการนับอายุผักนะคะเรามันขาดเหลือสัก สามสี่ วันก็ไม่เป็นไรนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าที่เรานับเนี่ยเพื่อว่าให้ให้เราจัดการในส่วนของต้นกล้าง่ายนะคะคุณผู้ชมเพื่อให้เราจัดการง่ายแล้วก็เพื่อไม่ให้ผักแก่จนเกินไปนั่นแหละนะคะคุณผู้ชม อาจจะแก่กว่าสัก สามสี่ วันก็ไม่เป็นไรนะคะหรือว่าเราจะให้ปุ๋ยซาปุ๋ยซาปุ๋ยช้านะคะสัก สามสี่ วันก็ไม่เป็นไรนะคะคุณผู้ชมเพื่ออันนี้เรานับเพื่อที่จะให้เราจัด จัดการภายในสวนได้ง่ายๆแค่นั้นเองนะคะคุณผู้ชม เนี่ยบางรอบโบก็ลืมนะคะเพราะไปแล้วเลยลืมจดไว้ก็ลืมไปเหมือนกันก็สังเกตที่ต้นผักหรือว่าในจำนวนรอบที่โบทำเอานะคะเนี่ยสมมติว่าเก็บตัวนี้แล้วนะคะเก็บตัวนี้แล้วอ่ะ พวกนี้อายุเท่าไหร่นะพวกนี้อายุเท่าไหร่นะโบก็จะนับเป็นแบบอ่า หนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์สามสัปดาห์สี่สัปดาห์แบบนี้เอานะคะคุณผู้ชมก็สังเกตเอาง่ายๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยโบเก็บไปนอกรอบแล้วนะคะก็เลยยังมีเหลือเหลือผักที่ยังไม่เก็บตัวนี้เนี่ยเป็นเป็นรอบของสัปดาห์หน้านะคะเป็นรอบของสัปดาห์หน้าเพราะว่ามีรอบหนึ่งที่โบเก็บทั้งอของตัวที่หกสัปดาห์แล้วก็ห้าสัปดาห์นะโบเก็บไปพร้อมกันมันก็เลยยัง ยังยังไม่ได้เก็บนะคะก็ยังเห็นอยู่ตอนนี้โบก็มีผักอยู่กี่รุ่นนะ อันนี้หนึ่งรุ่นนะคะหนึ่งรุ่นแล้วก็อยู่ในกล่องอนุบาลอีก อ่ารุ่นที่สองนะคะแล้วก็รุ่นที่สามตรงนี้ รุ่นที่สี่ตรงนี้แล้วก็รุ่นที่ห้าตรงนี้นะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเก็บในรอบสัปดาห์หน้านะคะคุณผู้ชมก็จะเป็น หกสัปดาห์นะคะ เพราะว่าผักแต่ละรอบนี่ปลูกหกสัปดาห์ก็ได้เก็บแล้วนะคะคุณผู้ชมหกสัปดาห์ก็ได้เก็บแล้วนะคะ หรือว่าใครจะเก็บช่วงสัปดาห์ที่ห้าก็ได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ห้าที่หกเนี่ยช่วงสัปดาห์ที่ห้านะคะ ผักก็จะยัง ต้นประมาณหนึ่งยังถ้าพูดถึงนะคะก็เป็นแบบว่าต้นยังสาวๆอยู่นั่นเองนะคะคุณผู้ชมก็จะกินอร่อยทานอร่อยนะคะ แต่ว่าต้นโตเต็มที่เนี่ยจะจะอยู่ในช่วงสัปดาห์ที่หกนะคะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเก็บได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้ามันเป็นช่วงฤดูหนาวเนี่ย ช่วงสัปดาห์ที่ห้าก็น่าจะได้เก็บกันทุกสวนนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าในช่วงหน้าหนาวเนี่ยผักมันก็จะ โตได้ไวนะคะ เนื่องจากว่าสภาพอากาศมันก็เย็นนะคะ เย็นสบายนะคะ แดด ก็ไม่ร้อนมากอะไรประมาณนี้นะคะผักก็จะโตเร็วนะคะคุณผู้ชมก็เลยจะได้เก็บเร็วนั่นเองนะคะ แล้วก็จะเป็นช่วงที่ผักแบบ ล้นตลาดหรือเปล่า <laughs> จะเรียกว่าล้นตลาดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าใครๆก็ปลูกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลูกพืชผักสวนครัวแต่ละบ้านแต่ละบ้านอันนี้ก็ส่วนมากเขาก็จะนิยมปลูกผักนะคะ ในช่วงหน้าหนาว เพราะว่าไม่ต้องมีโรงเรือนก็ได้นะคะ ปลูกในดินทั่วไปในแปลงดินทั่วไปแบบนี้มันก็สามารถที่จะ เก็บผักได้นะคะ แล้วก็ปลูกได้ง่ายจัดการได้ง่ายนะคะ ก็จะมีเฉพาะเป็น ถ้าเป็นศัตรูพืชนะคะ ก็จะมีแค่นกนะคะ ที่ที่จัดการยากนะคะ ถ้าเป็นแบบแปลงที่ไม่มีโรงเรือน ขนาดว่าที่โบเนี่ยแปลงที่มีโรงเรือนนะคะ ก็ยังจัดการได้ยากเลยนะคะ เพราะว่ามันมีเล้าติดอยู่กับโรงโรงเรือนปลูกผักนะคะ คุณผู้ชมนกมันก็มาอยู่นะคะ ที่บ้านบนนกเขานกเอี้ยง แล้วก็นกกระจิบนกกระจอกเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็พูดถึงเรื่อง ไปเรื่อยๆแล้วนะคะ ก็ นี่นะคะ วันนี้ก็พามาอัปเดตต้นกล้าเฉยๆนะคะ คุณผู้ชมก็ไม่มีอะไรเนาะเดี๋ยวโบก็จะเลี้ยงไปอีกสักพักนะคะ สักวัน อีกสักสองสามวันนะคะโบก็จะเปลี่ยนจากน้ำเปล่าเป็นน้ำปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาอัปเดตกันนะคะว่าจะเติมเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับชมขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขกันแล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ